โอ้ยเจอ เอาขยะทิ้งเหรอ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าครับเมื่อกี้ครับตรงหน้า ตีนสะพานตัวที่2นะครับผมที่ปลายเบ็ดผมชี้ไปครับ เมื่อกี้ เหมือนกระสูบไล่กัดหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นชาวบ้านเอาขยะมาทิ้งหรือเปล่าครับ แต่ดังมากครับดังแบบบุ๋มบุ๋มบุ๋มเลย <laughs> เลยไม่กล้าชัวร์ว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะว่ามุมนั้นเมื่อวานผมก็ไปยืนนะครับไม่โดนเลยครับ ไม่มีอาการไล่เลย เมื่อวานผมไปยืนตรงโขดหินน้ำตรงนี้จะไม่ลึกมากครับประมาณ เลยหัวเข่ามานิดนึง เมื่อวานที่ผมยืนตีมาตรงนี้ รู้สึกว่าจะหลุดไป2ตัวหรือ3ตัว อุ๊ยนี่ครับนี่ครับโดนแล้วครับผมนี่เห็นไหมครับโดนแล้วครับนี่มันอยู่ตรงนี้ครับผม นี่อยู่นี่ครับ มาแล้วครับกระสูบยามเช้าตัวแรกของวัน นี่มาแล้วครับผม โอ้ยไม่ใช่กระสูบครับปลาสนาครับผมแหม่ตัวใหญ่ด้วยครับ โอ้ย นี่ครับผม อุ้ย โอ้ยโดนเต็มๆเลยครับผมตัวนี้ ปลาสนากตัวใหญ่สุดในชีวิตผมเลยครับผม นี่โอ้โหตัวโคตรใหญ่ครับผม ไม่คิดว่าจะเจอครับผม นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหตัวใหญ่มาก
A few moments later.
อุ๊ยโอ้โห กัดไม่โดนหรือว่ายังไง อุ๊ยโดนครับผมตัวที่สองมาแล้ว มาแล้วครับผมตัวที่สอง โอ้หลุดโอ้โหเสียดายมาก โอ้ มันอยู่ตรงหน้านี้เลยครับผมแหมเสียดายมากเลยอ่ะ น่าจะตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ น่าจะตัวใหญ่กว่าตัวที่ผมได้ โอ้เสียดาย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  แต่ ถ้าเป็นปลาสนากมันน่าจะอยู่เป็นฝูงครับน่าจะอยู่เยอะอยู่ มีสิทธิ์ลุ้นครับต่อ เสียดายตัวเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าปลาสนาก ถ้ามันหลุดไปแล้วฝูงมันจะแตกเหมือนกระสูบไหมนะครับ เพื่อนๆคนไหนรู้ก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้เรื่องปลาสนากเลยครับ
2,000 years later.
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ โอ้ย สองตัวแล้วครับหลุดสนากสองตัวแล้ว สนากหลุดสนากหลุด สองตัวเด้อ